ครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรียนออนไลน์บาย Kru_ต่ายนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาเฉลยหนังสือแบบฝึกหัดนะครับคณิตศาสตร์ป ห้า เรื่องเศษส่วนนะครับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า หน้า สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสดงวิธีหาผลหารนะครับข้อที่หนึ่ง ห้าส่วนเก้าหารด้วยสี่วิธีทำนะครับจากเศษห้าส่วนเก้าหารด้วยสี่ก็จะเท่ากับเศษห้าส่วนเก้าคูณด้วยส่วนกลับของสี่ซึ่งสี่เขียนในรูปเศษส่วนก็คือเศษสี่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้นส่วนกลับของสี่เฉยๆก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับไม่สามารถที่จะตัดทอนกันได้ก็จะได้ว่าห้าคูณหนึ่งเป็นห้า เก้าคูณสี่ได้สามสิบหกนะครับเพราะนั้นตอบห้าส่วนสามสิบหกข้อที่สองนะครับเศษสี่ส่วนสามหารด้วยห้าวิธีทำนะครับเศษสี่ส่วนสามหารด้วยห้าก็จะเท่ากับเศษสี่ส่วนสามคูณด้วยส่วนกลับของห้านะครับซึ่งห้าเฉยๆก็คือเศษห้าส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้นส่วนกลับของเศษห้าส่วนหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนห้านะครับไม่มีตัวไหนสามารถที่จะตัดทอนกันได้ก็จะได้ว่าสี่คูณหนึ่งเป็นสี่นะครับสามคูณห้าเป็นสิบห้านะครับเพราะนั้นตอบเศษสี่ส่วนสิบห้าข้อที่สามเศษเจ็ดส่วนห้าหารด้วยเศษเจ็ดนะครับวิธีทำจากเศษเจ็ดส่วนห้าหารด้วยเจ็ดนะครับก็จะเท่ากับเศษเจ็ดส่วนห้าคูณด้วยส่วนกลับของเจ็ดนะครับหรือส่วนกลับของเจ็ดส่วนหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับในข้อนี้เราจะพบว่าสามารถตัดทอนกันได้เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเพราะนั้นเศษข้างบนก็จะเหลือหนึ่งคูณกับหนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนข้างล่างเหลือห้าคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับห้านะครับเพราะนั้นตอบเศษหนึ่งส่วนห้าข้อที่สี่เศษห้าสิบห้าส่วนยี่สิบสองหารด้วยสิบเอ็ดวิธีทำ เศษห้าสิบห้าส่วนยี่สิบสอง หารด้วยสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ เศษห้าสิบห้า ส่วนยี่สิบสอง คูณ สิบเอ็ดส่วนหนึ่งส่วนกลับของสิบเอ็ดส่วนหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วน สิบเอ็ดนะครับและสามารถตัดทอนกันได้ สิบเอ็ด หนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด ห้าเป็น ห้าสิบห้า นะครับจะได้ว่าเศษข้างบนเหลือห้าคูณหนึ่งก็เท่ากับ ห้าส่วนข้างล่างเหลือยี่สิบสองคูณหนึ่งก็เท่ากับยี่สิบสอง นะครับเพราะนั้นตอบ เศษห้าส่วน ยี่สิบสองนะครับข้อสี่ ข้อห้าเศษสี่สิบเก้าส่วนสิบสี่ หารด้วยสิบสี่ นะครับวิธีทำ จาก เศษสี่สิบเก้าส่วนสิบสี่ หารด้วยสิบสี่นะครับก็จะเท่ากับ เศษสี่สิบเก้าส่วนด้วยสิบสี่คูณด้วยส่วนกลับของสิบสี่นะครับคือสิบสี่ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นหนึ่งส่วนสิบสี่ตัดทอนกันได้ไหมครับ ตัดทอนกันได้นะครับ จะได้ว่าเจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เศษข้างบนเหลืออะไรครับ เศษข้างบนเหลือหนึ่งคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนข้างล่างเหลือสองคูณสองมีค่าเท่ากับสี่นะครับเพราะนั้นข้อห้าตอบ เศษหนึ่งส่วน สี่ ข้อหกเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบห้าหารด้วยหก วิธีทำ เศษยี่สิบเจ็ด ส่วนสิบห้า หารด้วยหก ก็จะเท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วน สิบห้าคูณด้วยส่วนกลับของหก นะครับซึ่งหกก็คือหกส่วนหนึ่งเพราะนั้นส่วนกลับของหกส่วนหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนหก ตัดทอนกันได้ไหมครับ เราจะได้ว่า สาม สองเป็นหก สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ สาม สามเป็นเก้า สาม ห้า สิบห้า นะครับเศษข้างบนเหลืออะไรครับ เศษข้างบนก็จะเหลือสามคูณหนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับสามส่วนข้างล่างเหลือห้าคูณสองมีค่าเท่ากับสิบเพราะนั้นข้อที่หกตอบ เศษสามส่วน สิบ ข้อเจ็ดเศษสิบแปดส่วนสี่สิบสองหารด้วยเก้า วิธีทำ เศษสิบแปดส่วนสี่สิบสอง หารเก้า นะครับ เขียนให้เห็นชัดเจนเก้าก็คือ เก้าส่วน หนึ่ง ใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็จะเท่ากับ เศษสิบแปดส่วน สี่สิบสอง คูณด้วย ส่วนกลับของเก้าส่วนหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนเก้าซึ่งสามารถที่จะ ตัดทอนกันได้ <coughs> นะครับคือ เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า สอง สิบแปด และ สอง หนึ่งเป็นสอง สองคูณยี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสองนะครับเพราะนั้นเศษข้างบนจะเหลือหนึ่งคูณหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนข้างล่างเหลือยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งก็มีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ดดังนั้นข้อที่เจ็ดตอบ เศษหนึ่งส่วน ยี่สิบเอ็ด ข้อที่แปดข้อสุดท้าย นะครับ เศษสิบสองส่วนยี่สิบห้าหารด้วยสิบ นะครับวิธีทำ จากเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้า หารด้วยสิบ ก็จะเท่ากับ เศษสิบสองส่วนยี่สิบห้า คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบ นะครับส่วนกลับของสิบก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบซึ่งสามารถที่จะตัดทอนกันได้ จะได้ว่า สอง ห้าเป็นสิบนะครับสอง หก สิบสอง นะครับ เท่ากับเศษข้างบนเหลือหกคูณหนึ่งได้หก ส่วนข้างล่างเหลือยี่สิบห้าคูณห้า ยี่สิบห้า ห้าเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ข้อที่แปดข้อสุดท้ายตอบ เศษหกส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ